สุนัขมีปัญหาที่ระบบประสาททำยังไงดี การตรวจระบบประสาทในสุนัขนะครับโรคทางระบบประสาทนั้นมีมากมายหลายชนิด สัตว์ก็มีอาการและแสดงความผิดปกติทางระบบประสาท ได้เหมือนมนุษย์นะครับ ประเมินการทำงานของระบบประสาททั้งหมดนะครับ ทั้งส่วนกลาง ส่วนปลาย ตำแหน่งความผิดปกติของระบบประสาท และการพยากรณ์โรคนะครับ บอกถึงความรุนแรงและความเสียหายต่อระบบประสาทได้นะครับ วิธีการเข้าถึงสัตว์ป่วยระบบประสาทนะครับ มีได้หลายวิธี เช่น การซักถามถึงประวัติสัตว์ป่วย ประวัติการได้รับยา สายพันธุ์ของสุนัขที่มีความเสี่ยงต่อโรคของระบบประสาทนะครับ เช่น สุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลนะครับ มักจะพบปัญหานี้บ่อย ส่วนสุนัขพันธุ์ Golden Retriever นะครับ มักพบปัญหา FCE ซึ่งเป็นกลุ่มของ Emboli ซึ่งไปอุดไขสันหลัง ทำให้เป็นอัมพาตแบบเฉียบพลันนะครับ จำเป็นต้องทำการตรวจร่างกายและทำการตรวจระบบประสาทนะครับ ซึ่งการตรวจระบบทั้งร่างกายและการตรวจระบบประสาทที่ดี จะนำไปสู่การวินิจฉัยทางโรคระบบประสาทที่ดีอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ การตรวจระบบประสาทนะครับประกอบด้วย 1 นะครับ เป็นการประเมินความผิดปกติของสัตว์ ก็มีแบ่งเป็น 3 หมวดย่อยๆนะครับ หมวดแรกก็คือ การรับรู้สติสัมปชัญญะนะครับ หมวดนี้ก็จะแบ่งเป็น 1 นะครับ alert นะครับ สัตว์ที่มีการตื่นปกติ สนใจสิ่งแวดล้อม 2 นะครับ depressed คือสัตว์มีอาการซึมหงอย มีปัญหาทางสมองนะครับ หรืออาจป่วยจากโรคทางระบบประสาทนะครับ ส่งผลทำให้สัตว์มีอาการซึมได้นะครับ 3 นะครับ disoriented คือสัตว์ตื่นอยู่ลืมตา แต่ไม่มีการระแวดระวังนะครับ ดูเบลอๆงงๆนะครับ ไม่รับรู้เวลาหรือสถานที่ ซึ่งสามารถพบได้นะครับในกลุ่มที่สุนัขอาจจะมีเนื้องอกในสมองนะครับ หัวข้อหลักหัวข้อที่2นะครับ posture นะครับ สังเกตจากท่าทางที่สัตว์แสดงออกนะครับ ก็แบ่งเป็นโหมดย่อยๆเป็น1นะครับ head tilt นะครับ คือภาวะหัวเอียง โดยมีลักษณะหูข้างหนึ่งจะต่ำกว่าอีกข้างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอาการที่โดดเด่นมากของปัญหานี้นะครับ 2 นะครับ head turn คือภาวะหัวบิด โดยมีลักษณะคือศีรษะจะอยู่ในระดับเดียวกัน แต่หันหัวไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอาการเด่นของสุนัขที่มีปัญหาระบบประสาทเป็นหลักนะครับ ถ้าสุนัขหันศีรษะไปทางไหนนะครับ แสดงถึงส่วนสมองนะครับ ฝั่งนั้นจะมีปัญหานะครับ 3 นะสุนัขหมดสตินะครับ เหยียดเกร็งทั้ง 4 ขานะครับ เกิดจากการที่ไม่มีสัญญาณทางระบบประสาทนะครับ มายับยั้งนะครับทำให้มีการเหยียดเกร็งทั้ง 4 ขาและคอเหยียดด้วยนะครับ 4 นะครับ ขาอ่อนแรง คืออาจจะสังเกตได้จากการนอนตะแคงนะครับ ขาหน้าเหยียดเกร็ง ขาหลังอ่อนแรง ในท่ายืนขาหน้าจะยืนได้นะครับ ส่วนขาหลังจะอ่อนแรงนั่นเอง 5 นะครับ falling นะครับ คือการเดินแล้วล้ม ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ การเดินที่มีลักษณะผิดปกติโดยขาจะก้าวไปสั้นๆ ส่วนขาหลังนะครับก้าวได้ยาวกว่า เหมือนกับว่าสุนัขนะครับมีการควบคุมด้วยเครื่องยนต์ 2 เครื่องในร่างเดียวกันนะครับ โดยที่ 2 เครื่องนี้ทำงานไม่สอดคล้องกันนั่นเองนะครับ ถ้าสุนัขของคุณนะครับมีอาการทางระบบประสาทนะครับแล้วขาหลังอ่อนแรงนะครับ แนะนำให้หา Antinol มาลดปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้ทานควบคู่กับ Calflex เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกนะครับและบำรุงระบบประสาทโดยรวมทำให้น้องหมาฟื้นตัวและกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ